สวัสดีครับเพื่อนๆ ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ นับวันนะครับประชากรโลกยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับประชากรโลกตอนนี้ทะลุ แปดพัน ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปีที่แล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางองค์การสหประชาชาติเรียกวันนี้ว่า วัน แปดพัน ล้าน ยังมีหลายคำถามนะครับที่เกิดขึ้น เช่น จำนวนนี้มากเกินไปหรือน้อยเกินไป อัตราเติบโตในระดับนี้ยังถือว่าเร็วเกินไปหรือไม่ แล้วเราจะบริหารทรัพยากรบนโลกนี้อย่างไร ให้รองรับกับคนจำนวนที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นขนาดนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใครให้คำตอบได้นะครับ แล้วทุกท่านทราบไหมว่า สิบ ประเทศที่มีประชากรมากที่สุด คือประเทศอะไรบ้าง ถ้าสงสัยเราไปดูกันเลยครับ อันดับ สิบ ประเทศเม็กซิโก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านคน เม็กซิโกเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือนะครับ มีชาติพันธุ์และวัฒนธรรมที่หลากหลาย เม็กซิโกมีทั้งทิวเขา มีทั้งทะเล แล้วก็มีภูเขาไฟ แล้วก็มีส่วนของน้ำจืดนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติเนี่ย มีทั้งการท่องเที่ยวทางทะเลนะครับ แล้วก็มีเรื่องของอุทยานแห่งชาติต่างๆ มากมายที่เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนประชากรนะครับ ตอนนี้อัตราการเกิดของประชากรเม็กซิโกเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดแปด นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วลดลงจากทศวรรษที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้มีเรื่องของอัตราการแต่งงานที่ลดลง แล้วก็จำนวนการหย่าร้างที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอันดับที่ เก้า ประเทศรัสเซีย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านคน รัสเซียเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในทวีปยุโรปนะครับ เป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับหนึ่ง มีประวัติศาสตร์ มีวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับ ภูมิประเทศของประเทศรัสเซียนะครับ ก็มีลักษณะเป็นทั้งทิวเขา มีลำธาร แล้วก็ยังมีส่วนของทะเลทรายอยู่ด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันประชากรรัสเซียเนี่ยมีจำนวนลดลงนะครับ โดยอัตราการเกิดตอนนี้ต่ำลงมากๆนะครับ แล้วก็มีอัตราการเสียชีวิตที่ค่อนข้างสูงผิดปกติ เอ่อ แล้วก็สมัยที่ท่านวลาดิเมียร์ปูตินนะครับ ที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกกฎหมายเพื่อขยายจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยการสร้างแรงจูงใจด้วยการจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สำหรับคุณแม่ที่มีลูกตั้งแต่ สาม คนขึ้นไปอันดับที่ แปด ประเทศบังกลาเทศ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านคน บังกลาเทศเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียใต้นะครับ มีดินแดนติดกับอินเดียแล้วก็ทางเมียนมานะครับ เป็นประเทศที่มีประชากรจำนวนมากนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม บังกลาเทศนี่เคยเป็นส่วนหนึ่งของอินเดียนะครับก่อนที่จะแยกเป็นประเทศอิสลามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ เมื่ออินเดียแล้วก็ปากีสถานถูกแบ่งแยกตามพื้นที่ทางศาสนา แล้วก็บังกลาเทศก็ถูกแยกออกมากลายเป็นเอกภพอิสลามในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง บังกลาเทศก็ยังเผชิญความท้าทายนะครับ ทั้งในเรื่องของการดำเนินการทางการเมืองนะครับ ความยากลำบากในการแบ่งปันทรัพยากร ปัญหาทางสังคมต่างๆนะครับ เช่นความเหลื่อมล้ำ ความยากจนที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ แล้วก็ในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา อัตราการเกิดของบังกลาเทศเนี่ย มีลดลงนะครับ ก็คือแม่หนึ่งคนนะก็จะให้กำเนิดลูกเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ อันดับที่เจ็ด ประเทศบราซิล สองร้อยสิบหก ล้านคน บราซิลเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในทวีปอเมริกาใต้นะครับ มีขนาดใหญ่มากนะครับ มีความหลากหลายทางภูมิภาคทั้งป่าที่มีความกว้างใหญ่ทางทิศตะวันออก แล้วก็ทางทิศเหนือของประเทศนะครับ มีเขตที่เป็นเขตร้อนและเขตแห้ง แห้งแล้งนะครับ ในทิศตะวันตก บราซิลเนี่ยมีภูมิประเทศที่มีสัญญาณทางภูมิศาสตร์ที่มีความสวยงามนะครับ เช่นแม่น้ำอเมซอนนะครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลก มีป่าอเมซอนนะครับ เป็นป่าที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ แล้วก็เป็นที่อยู่ของสัตว์และพืชมากมายนะครับ เศรษฐกิจของบราซิลนี่ อุตสาหกรรมและก็การผลิตที่หลากหลายนะครับ เช่นอุตสาหกรรมเหล็ก รถยนต์ การผลิตอาหาร แล้วก็เครื่องดื่ม บราซิลเนี่ยยังเผชิญกับความท้าทายนะครับ ตอนนี้ที่มีปัญหาก็เรื่องความยากจน แล้วก็ความไม่เสมอภาคทางเศรษฐกิจ การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญ แล้วก็ปัญหาทางสังคม เช่นความเหลื่อมล้ำและอุปสรรคในการเข้าถึงบริการสาธารณสุขและการศึกษานะครับ แล้วก็รวมถึงการต่อสู้กับการก่อการร้าย แล้วก็ปัญหาสิทธิมนุษยชน อัตราการเพิ่มประชากรของบราซิลเนี่ยลดลงอย่างมากนะครับในช่วง หกสิบ ปีที่ผ่านมา จากร้อยละสามนะครับ ลดลงเหลือร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดสอง สาเหตุเนี่ยมาจากเพศหญิงเนี่ยเข้าสู่การทำงานในตลาดแรงงานมากขึ้น ทำให้ ไม่มีเวลาในการใช้ชีวิตในครอบครัวนะครับ อันดับที่หก ประเทศไนจีเรีย สองร้อยยี่สิบสาม ล้านคน ไนจีเรียเป็นประเทศในทวีปแอฟริกาที่มีประชากรมากที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม โดย ไนจีเรียเนี่ยเป็นผลสืบเนื่องมาจากการผสมผสาน หลายกลุ่มนะครับ ของชาวฮาวซา อีโก ยอรูบา อิโป จีโร แล้วก็มาลีนะครับ ไนจีเรียเนี่ยมีภูมิประเทศส่วนของชายฝั่ง แล้วก็ที่ราบที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับ นอกจากนี้ยังมีภูเขาแล้วก็ทะเลทรายด้วย ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับประชากรในไนจีเรียตอนนี้เนี่ย มีปัญหาเรื่องของการจัดการทรัพยากร แล้วก็ความแตกต่างทางสังคม ประเทศมีปัญหาในด้านความยากจนนะครับ แล้วก็การเข้าถึงการศึกษา การบริการสาธารณสุขที่ยังไม่เท่าเทียมกัน แล้วก็ปัญหาสิทธิมนุษยชน ไนจีเรียเนี่ยเป็นประเทศที่มีทรัพยากรมากที่สุดในแอฟริกานะครับ ปัจจุบันเนี่ยอัตราการเกิดอยู่ที่ สามจุดเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่สูงกว่าค่ามาตรฐานมากนะครับ คาดการณ์ว่าด้วยอัตราการเกิดของไนจีเรียเช่นนี้นะครับ จะทำให้ประชากรไนจีเรียเนี่ยแซงหน้าสหรัฐอเมริกาขึ้นเป็นประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับสามในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ อันดับที่ห้า ประเทศปากีสถาน สองร้อยสี่สิบ ล้านคน ปากีสถานเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในทวีปเอเชีย แล้วก็เป็นประเทศที่มีการเพิ่มของประชากรอย่างรวดเร็วนะครับ ประชากรในปากีสถานเนี่ยมีความหลากหลายทั้งทางวัฒนธรรม แล้วก็ชาติพันธุ์มากมายนะครับ ภาษาทางการของประเทศปากีสถานเนี่ยยังเป็นใช้ภาษาอูดูนะครับ นอกจากนี้ยังมีภาษาท้องถิ่นอื่นๆที่ใช้อย่างแพร่หลายด้วย แล้วมีศาสนาอิสลามเป็นภาษาหลัก ปากีสถานเนี่ยมีท้องที่ที่มีความแตกต่างในหลายภูมิศาสตร์นะครับ ทั้งทิวเขาเทือกเขาแล้วก็ที่ราบที่กว้างขวางนะครับ บทบาทที่สำคัญของปากีสถานนี่ก็คือทางทหารนะการเมืองที่มีความสำคัญต่อภูมิภาคนี้นะ แต่ก็ยังมีปัญหาที่ต้องเผชิญต่อความท้าทายด้านต่างๆนะครับ เช่นปัญหาความไม่สมดุลของทางเศรษฐกิจ เรื่องของการควบคุมระบบการศึกษา แล้วก็ปัญหาความไม่เสมอภาคทางสังคมนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในประเทศบ่อยครั้ง ทั้งเรื่องของทุจริตในการเมืองนะครับ เรื่องการก่อการร้าย เรื่องของความไม่สงบในบางพื้นที่นะครับ ก็ในรอบ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยอัตราการเติบโตของประชากรโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ร้อยละ สองจุดสี่ นะครับ ผู้หญิงปากีสถานเนี่ยก็ไม่ค่อยนิยมที่จะคุมกำเนิดนะครับจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นเนี่ยสร้างความล้มเหลวต่อระบบสาธารณสุข แล้วก็เรื่องของการศึกษามากเลยนะครับ แล้วก็ยังส่งผลทำให้เกิดสภาวะการว่างงานอยู่หลายล้านคนในประเทศด้วยครับ อันดับที่สี่ ประเทศอินโดนีเซีย สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านคน อินโดนีเซียเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็เป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในภูมิภาคนี้ โดยประชากรของอินโดนีเซียเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านะครับ ในระยะเวลาภายใน สี่สิบ ปีนะครับ จาก หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ แล้วก็ตอนนี้เพิ่มเป็น เอ่อ สองร้อยสี่สิบ ล้านในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านคนนะครับ ประชากรในอินโดนีเซียเนี่ยมีความหลากหลายจากชาติพันธุ์หลายกลุ่มนะครับ เช่นชาวจาวาสุมาตรามาเลบาหลีนะครับ แล้วก็ยังมีบางส่วนที่เป็นชาวจีนด้วย แล้วก็มีชาวอาหรับด้วย อินโดนีเซียเนี่ยต้องเผชิญกับความท้าทายหลายๆปัญหานะครับ เช่นปัญหาความยากจน ความไม่เสมอภาคทางเศรษฐกิจ ปัญหาการเข้าถึงบริการสาธารณสุข แล้วก็เรื่องของการศึกษาที่ยังไม่เท่าเทียมนะครับ คาดการณ์ว่า จากจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นณขณะนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาต่อเศรษฐกิจของอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็จะทำให้การพัฒนาหรือการเติบโตของประเทศเนี่ยช้าลงไปนะครับในอนาคต อันดับที่สาม ประเทศสหรัฐอเมริกา สามร้อยสี่สิบ ล้านคน สหรัฐอเมริกานะครับเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก ประชากรในสหรัฐอเมริกานะครับมีความหลากหลายกันจากหลายๆกลุ่มนะครับ ก็คืออาจจะมาจากทางยุโรปทางแอฟริกาชาวเอเชียนะครับ โดยเฉพาะชาวจีนชาวญี่ปุ่นชาวเยอรมันเนี่ยก็จะมีค่อนข้างมากนะครับ ความแตกต่างนะครับระหว่างการเพิ่มจำนวนประชากรของอินเดียและจีนเนี่ยถ้าเทียบกับสหรัฐแล้วมีความแตกต่างกัน เนื่องจากว่าการเติบโตของจำนวนประชากรของสหรัฐอเมริกาไม่ได้เกิดจาก อัตราการเกิดนะครับ แต่ว่าเกิดจากการอพยพย้ายถิ่นฐานจากประเทศอื่นหรือว่าภูมิภาคอื่นย้ายเข้ามา เพราะว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ต้อนรับผู้อพยพจากทั่วโลกครับ อันดับที่สอง ประเทศจีน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านคน จีนเดิมเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็ มี เนื่องจากมีพื้นที่ในหลายๆพื้นที่ในประเทศนะครับ ที่มีความแตกต่างทางด้านทะเล แล้วก็ภูเขา แล้วก็มีเทือกเขายาวเป็นพันกว่ากิโลนะครับ ประเทศจีนเนี่ยเราก็ทราบแล้วครับเป็นประเทศที่เป็นผู้ส่งออกสินค้ามากที่สุดในโลก มีอุตสาหกรรมมากมายนะครับ ทั้งสารสนเทศ การผลิตยาอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าเรื่องเครื่องจักรกล แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ส่งออกไปทั่วโลกนะครับ จีนเนี่ยเผชิญความท้าทายกับปัญหาภายในประเทศหลายๆอย่าง เรื่องของปัญหาการควบคุมทางด้านการเมือง เสรีภาพ ปัญหาสิทธิมนุษยชน การควบคุมสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ปัญหาสิ่งแวดล้อม ขนาดของประชากรจีนนะครับ เป็นประเด็นที่เป็นปัญหามายาวนานแล้วนะครับ หลังจากที่ประชากรจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ ทำให้ รัฐบาลจีนนะครับ ต้องประกาศนโยบายลูกคนเดียวนะครับ เพื่อจำกัดการเจริญเติบโตของจำนวนประชากร โดยมีการให้รางวัลกับคู่สามีภรรยาที่ตกลงจะมีลูกคนเดียวนะครับ ก็จะได้เป็นโบนัสเงินสด แล้วก็มีระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานที่ดีขึ้นนะครับ ก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยจีน ลดอัตราการเกิดของเด็กลงได้แล้วนะครับ อันดับหนึ่ง ประเทศอินเดีย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านคน อินเดียเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกนะครับ ตอนนี้ แล้วก็มีอัตราการเติบโตของประชากรที่รวดเร็วมากนะครับ ประชากรในอินเดียเนี่ยมาจากหลายๆชาติพันธุ์นะครับ ภาษาที่ใช้ตอนนี้เป็นภาษาฮินดี แล้วก็ภาษาอังกฤษ โดยพื้นที่ของ ประเทศอินเดียเนี่ยมีส่วนของภูมิศาสตร์ทั้งทางทะเลเทือกเขา แล้วก็มีเรื่องของที่ราบแล้วก็ที่ราบลุ่มแม่น้ำที่กว้างใหญ่นะครับ เศรษฐกิจของอินเดียตอนนี้เป็นเศรษฐกิจที่กำลังเจริญอย่างรวดเร็วนะครับ อินเดียเป็นผู้ผลิตส่งออกมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ ตอนนี้มีเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศ มีเรื่องอุตสาหกรรมเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์นะครับ อุตสาหกรรมเสื้อผ้าแล้วก็อุตสาหกรรมรถยนต์นะครับ ตอนนี้อินเดียเนี่ยเผชิญกับปัญหาที่ท้าทายหลายๆปัญหาเลยครับ เช่นปัญหาความยากจน ความไม่เสมอภาคทางเศรษฐกิจ ปัญหาการเข้าถึงระบบสาธารณสุข แล้วก็การศึกษาที่ไม่เท่าเทียมนะครับ ปัญหาการกีดกันทางสังคม แล้วก็ปัญหาหลักๆเลยก็คือสิทธิมนุษยชน นอกจากนี้นะครับยังมีปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม เช่นมลพิษทางอากาศ การเสื่อมโทรมทางธรรมชาติ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการบริหารจัดการน้ำที่มีอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยอัตราการเติบโตของประชากรนี้จะเริ่มเริ่มลดลงนะครับ แต่ว่าเนื่องจากมีการขยายตัวของเมืองที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ระดับการศึกษาที่สูงขึ้น ก็ทำให้ตอนนี้ประชากรของอินเดียนี่ก็คือมากขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลก แล้วก็คาดการณ์ว่าจำนวนของประชากรของอินเดียนี่จะสูงสุดถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ล้านคนภายใน สิบ สี่สิบ ปีข้างหน้านี้ด้วย นี่เป็นตัวอย่าง สิบ ประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกนะครับ โลกของเรายังมีอีกหลายร้อยประเทศ ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับกำลังจะค่อยๆหมดลงนะครับ เราคงต้องคิดแหละครับว่าเราจะทำยังไงถึงจะบริหารทรัพยากรที่มีอยู่ แล้วก็อยู่ร่วมกันให้ได้ อย่างมีความสุขตลอดไปครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ